ปั่นจักรยานใน Roblox ผู้ที่ถึงเส้นชัยเป็นคนแรกรับไปเลย100,000 บาท
โอ้100,000 บาท
เอา นึกว่ามาเล่นขำๆได้ตังค์ อันนี้โบนัสก่อนสิ้นปีนะ
จะได้คนเดียวดิกูได้ดิ
ได้คนเดียวคนที่ชนะและอย่างที่รู้กันว่าเมื่อไหร่ที่กายหงิดมีคอนเทนต์แจกเงินแจกจริงถ้าชนะรับไปเลยครับอันดับ1 100,000 บาทคนที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
เอาจักรยานมุกเมงมาด้วยดิชนะใสๆ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาแบบเริ่มเลยได้ไหม
ไปก่อนเลยเปียก
เปิดก่อนได้ฟูดคนที่ถึงเส้นชัยเป็นคนแรกรับไปเลย 100,000 บาทแค่นั้นง่ายๆโอนสด
ใคร 100% ก่อนปุ๊บคือได้เลย
ได้เลย 100,000
เอาแบบเงินเข้าบัญชีแบบตอนนั้นเลยนะถือปุ๊บเด้ง
มึงเปิดเบอร์ถือดูตื่นดึงเลย
โอเคโอเค มา
ไอ้กายกูส่งเลขบัญชีไปให้แล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบว่ากูไม่ได้โอนหรอกเพราะกูนี่แหละจะชนะเองแล้วไม่ต้องมีใครได้
จริง
นี่คือกายหงิดมั่นใจมากเลยนะ
กูเติมแล้ว ไอ้มอไซค์400 Robux เอา400 Robux ไปแล้ว100,000เว้ย เติมแล้วครับไปแล้ว เติมเลยนี่แน่
เฮ้ย มีเสียงมอไซค์ด้วย เอาว่ะ JR เขาลงทุน 400 Robux เพื่อ 100,000 บาทแต่พวกมึงอย่าเติมเลยกูเสียดายตังค์เพราะเดี๋ยวลงทุนมาแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมามันเสียเงินฟรีนะเว้ย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยมาเติมกันใหญ่เลยทีมงานผมไปเติม Robux กันใหญ่เลยมอไซค์399 Robux นะครับทุกคนแต่ผมไม่ใช้ต่อให้ผมใส่ฟรีสิ่งที่ห้ามซื้อนะครับทุกคนก็คือการ skip ด่านนะครับผมก็คือแจก Robux เพื่อผ่านไปด่านต่อไปและเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจกรุณาแชร์จอใน Discord ทุกท่านและอัดจอไว้ด้วยครับว่าจะไม่มีใครโกง
โอเคครับโอเคครับผม ไม่ต้องโกง
โอเคโอเคโอเค
ผลลัพธ์ไม่ออกมา
ตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะครับทุกคนคือไอ้ map เนี้ยผมไปสังเกตเห็นว่ามันมี QR เว้ยทุกคน399 Robux มันจะทำให้เราฆ่าทุกคนที่อยู่ในเซิร์ฟยกเว้นตัวเราเราจะซื้อกี่ครั้งก็ได้และเพื่อนๆดูผมมีกี่ Robux ผมมีเกือบแสน Robux ผมจะ kill มันทั้งวันเนี่ยแหละไม่มีใครถึงเส้นชัยไม่มีใครชนะใช่ครับนี่คือการเกรียนทีมงานนั่นเองครับผมอย่างที่เรารู้กันแต่ละองค์แต่ละคนเนี่ยปากแซบทุกตัวกวนตีนทุกคนโดนผมเกรียนวันนี้โดนผมเกรียนผมตอบว่าคุณนะผมไม่เติมอะไรเลยผมเอาจักรยานโง่ๆเลยแหละ
ไอ้เหี้ยมือสั่นว่ะ
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรไอ้จ้าเป็นไร เป็นไร
เสียงพี่เบามากเลยพี่พูดกับผมอยู่ปะ
กูพูดอยู่
พี่พิมพ์3 2 1อย่างนี้นะถ้าเริ่มเพราะว่าผมเบาเสียงคนอื่นไปหมดคน
โอ้โหมึงเอาจริงจัดเลยเหรอ
เอายังเร็ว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 
ยาเงินแสนมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
เกิน
มันมีแค่คนเดียวที่ได้ว่ะยา
ไปเที่ยวไปสิงคโปร์ไปกลับไปยูนิเวอร์
เขาวาดฝันไว้แล้วว่าเขาจะเอาอะไรบ้าง
จ้าเงียบๆดีเสียสมาธิ
เย้เย้ เอาเลยดีกว่าทุกคนมานักกีฬาเตรียมตัว3 2 1ไปได้ศูนย์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ไปตาย
ตายได้ไงวะ
เป็นอะไรตายอ่ะกูว่าตายเมื่อกี้คืออะไรวะ
กากไอ้เหี้ย
กูจะตายได้ไงวะ
มาแล้ว
เดี๋ยว
เหี้ยติดใยแมงมุม
เฮ้ย
เอ้าตายแล้ว
เหี้ยติดใยแมงมุม
เฮ้ย
เอ้าเหี้ยติดใยแมงมุม
เฮ้ยกูตายกลางอากาศเลยเมื่อกี้
มึงแพ้ลมเปล่า
ตายกลางอากาศเลยเมื่อกี้เฮ้ยอันนี้ร่วงจริง
เอฟแล้วผมมาแบบชิวๆไงแล้วมาแบบชิวๆไง
เฮ้ยตั้งใจจัดตั้งใจจัด
เฮ้ยเจอาที่หนึ่งแล้วว่ะทุกคนเจอาจะได้เงินแสนนะครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยตายอีกแล้ว
เฮ้ยกูจะตามเจอาทันอยู่แล้วอ่ะ
สมาธิสมาธิสมาธิผมอยู่ที่3แต่ทุกคนตามไม่ทันแน่เลยอ่ะตามไม่ทันแน่เลย
ขออนุญาตเมมปากนะ
โอ้นอนไปค่อยๆไปเฮ้ยค่อยๆไปเฮ้ย
โอ้ยเกมมันเป็น
โอ้นอนไปค่อยๆไปเฮ้ยเอ้าเฮ้ยกูจะถึงอยู่แล้ว
กูตุยเฉยเลยอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็ตายอ่ะ
เออ map bug ปะเนี่ยแอดมิน map bug น้อง ใจเย็นใจเย็นอย่าเสียสมาธิแค่แพ้ลมแพ้อากาศนิดเดียวเองร้อนกันทำไมเนี่ยน้องแล้วตอนนี้เจอาก็ขึ้นที่หนึ่งอยู่เจอาจะใจเสียทำไมฮะเจอา
ได้ปะ
เจอาใจเย็นเนี่ย
ไม่คือถ้าไม่บังนี่ผมเข้าเส้นชัยไปแล้วตอนเนี้ย
ผมปิดไมค์อยู่ทุกคนเดี๋ยวผมดูจอเจอาแป๊บเดี๋ยวรอเจอาใกล้ถึง checkpoint ผมจะฆ่ามัน
มาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยโดนผมโดนตายแล้วหรอโดนนี่ 30% แล้วนะผม 30% แล้วนะ
ตามมาแล้วนะผมตามมาแล้วนะ กำลังเปิดร่างทองนะครับเมื่อกี้ FK มาน้อง
ไปครับผมได้ไปแล้วครับ
โอเคครับ โอเคครับปุ๊บโอเค
ยาวไปเร็วจังวะ
เฮ้ยจามันเอาเรื่องจัดเลยว่ะ
เฮ้ยกูลื่น
เฮ้ยมอไซค์มันแรงจังวะเฮ้ย
ไอ้พวกเติม
จักรยานกูปั่นอย่างช้าขึ้นเนินเนี่ยโอ้
อ่านโคตรคุ้มเลยพี่แจ๊บ300แลกแสนเว้ย
โอ้ยพวกเติม
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยไอ้ไก่หยิบ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับไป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 ครับปึ๊บพับหล่นมาสิหล่นพี่มาแล้วไอ้พวกแก๊งมอไซค์ รอกูด้วยโอ้โห
โอ้ยกูโดนบีบกูโดนบี
จะถึงแล้ว
ดีไกหงิดมาดีไกหงิด
ก็มาอยู่นี่ไงก็มาอยู่นี่ไงมึงก็มาสิโดนต่อยนะโดนต่อยนะเฮ้ยมอไซค์มันแรงมันหลบได้
มาดิ
มีต่อยด้วยเหรอวะ
เอาผมนำโด่งกันนะครับฟูเอาไหมเนี่ยแสนนึงเนี่ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหมน้องเอาไหมเอาไหมเนี่ยเฮ้ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยโหลมึงเอาไหมเฮ้ยมอไซค์แรงมาก อ๋อนี่ต้องโดดไปทีละอันปึ๊บปั๊บ ปั๊บ เข้าใจแล้ว โอ้ยนกขู่เสียงมอไซค์ว่ะเฮ้ยเฮฟทุกคนเฮฟเฮฟ เฮ้ยทำไมทุกคนมาอยู่ที่ด่านนี้กันหมดเลยวะ
เพราะว่ามันยากไงพี่ผมเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ผ่านเลยพี่
โอ้ย
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปอ่ะ
กูเลยกูลื่นกูหล่อลื่น
เฮ้ย ด่า
ไอ้ตกอีก
มันลื่นอ่ะใครวางสบู่วะเฮ้ย
โอเคทุกคนช็อตนี้แหละ
ผมรู้แล้ว
โอเคโอเคจะมีคนถึงแล้ว
หล่อลื่น
เฮ้ยแก เฮ้ยจะถึงแล้ว เฮ้ยแกเขาถึงเอ้า เฮ้ยไอ้จ๋า
ไอ้เหี้ยเกมมันเป็นไรวะ
กูจะกำลังจะกระโดดแล้วพี่ตาย
กู save ก่อนกู save ก่อน
เอ๊ะ
นี่ใครจะถึงเดินผมไม่อยู่ตรงนี้ทั้งวันอ่ะ
นี่ค่อยไปต้องค่อยๆไป
ผมแอบดูจอพวกมันอยู่นะ
เอ๊ะ ไม่ยุ่งหงุดหงิดไปสัก
โง่ไง
ตุกไปเหี้ย
เองไง ตายแล้วมึงโง่ไง
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
แล้วมึงโง่ไง ดูกูนี่ดูกูนี่ อุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ตกเลยสัตว์
ไม่โดนเลยเลย
มึงวิ่ง
มันมาเป็นก้อน
มัน
มันมากันเป็นก้อนทุกคนมันมากันเป็นก้อน
ตลอดเลย
มาเป็นก้อน
กูเนี่ย
โอเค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 
เนี่ย
มันเชื่อ
อ๋อนี่ไงกายหงิดเทพ5007 QR มันขึ้นจออ่ะ
ไหนผมไม่ได้ดู
มันได้ขึ้นจอเมื่อกี้
อ้าวแล้วพี่กายฆ่าได้ไง
ไอ้สัตว์
ฆ่าได้ไงอ่ะ
หมดแบบนี้มันจะฆ่ากันได้ไงมึงอา
ก็เมื่อกี้กูเห็นชื่อมึงอ่ะ
เอาดีเดี๋ยวผมรอดู
เข้าเส้นชัยวะ
อ๋อผมนึกว่ามันคือโฆษณามาเว้ยจะถึงแล้วเว้ยแต่รอบนี้กูได้ชัวร์ฮะชัวร์ฮะ
โอ๊ยนี่ไง
You have been killed by กาย
นี่ไงเหี้ย
โอเค
ไอเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ได้
ยังไงอ่ะ
พี่เราต้องช่วยกันแล้ว เอ๊ะอะ เอ๊ะอะเอ๊ะอะไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้ว
อยู่ให้ได้
พี่กายเชื่อดีๆพี่โอ้ย
เปิดกูตายเลย
พี่รู้กันกูรอ Robux กันอีกหมดแล้วกัน
พี่กายพวกที่ทำอย่างนี้ละ
เลิกกดดี
รู้ปะเนี่ย
ใช่เหรอ
ไปกินน้ำไปแล้ว
นำอะไร
ไก่ปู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 
ถึงแล้วเว้ยเหี้ยกูถึงแล้วเว้ยกูถึงแล้ว
แล้วกูไปอ่ะกูไปยาวไงกูไปยาวไงจังหวะนี้กูแวะร้านค้าไงแล้วกูกดแล้วกูกดแล้วกูกด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้
ยังไม่หมด
หงิดเลยไม่ได้ไอ้สัตว์
อ๋อกูโดนมีดฆ่าไอ้โดนพี่กายฆ่าเสร็จโดนมีดฆ่า มอไซค์ตัวจริงมากไง
สวัสดีครับ
เฮ้ยจ้ามาจ้ามาจ้ามาอุ้ยไม่แซวไปแล้ว
เฮ้ยจ้าปวดไว้จ้าปวดไว้
มอไซค์มัน
จ้าปวดไว้
เฮฟเฮฟเฮฟ
เฮ้ย
ร้อนจริงร้อนจริงก็มา เฮ้ยเดี๋ยวใจเสียทีมงานเอาหน่อยเพื่อนๆสู้หน่อย ต้องใจเย็นต้องใจเย็นต้องใจเย็นอุ้ยอุ้ยมอไซค์มันแรงเอามอไซค์แรงเกินไงแล้วผมไปอะแถวนี้ผมไป
เขาเรียกว่าแซวซึ่งหน้าไง
ใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนฮึบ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 
นี่ไง
เฮ้ย
เอฟมาดิ แต่ตรงนี้มันยากจังวะ
ยากอะไรล่ะมันต้องใช้แบบ
แม่งโดนเยี่ยมอไซค์แม่ง
control อ่ะน้องโอ้โหไม่ทันขาดคำ หัวกูหลุดเลย
มาดิ
ทันไหมวะปึ๊บโอเคทัน
มาดิ มาดิ มาดิ
อันนี้ไม่ทัน ไปครับเฮ้ย JR ไปไวมากทุกคน ปึ๊บปั๊บ
อ๋อ
ปึ๊บโอเคสวยอยู่
โอ้กูต้องอย่างเงี้ย เฮฟ เฮฟ
ตรงนี้แม่งยาก
อุ้ยตอนนี้ JR พี่กันมา หรือว่าสองคนนี้เป็นผู้ชิงเงินแสน
ผู้ชิงเงินต่อ
ไอ้ที่
iPhone 15 iPhone 15
นี่ไอโฟน15
iPhone 15ไอ้เฮ้ยพี่กายพี่หยุดดียังไม่ไหวแล้วว่ะ
iPhone 15
เชี่ยหัวแม่งไอ้เชี่ยหัวแม่งแบบสมองแม่งตุบตุบจะระเบิดออกมาแล้วอ่ะ
ตุบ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 บ่าว่าซ่าน
ก็มาดิ
เฮ้ยตรงนี้ผ่านไงอะ
อุ้ย อุ้ยจ้าแรงจัดอุ้ยแรงจริงแรงจริงแรงจริง
แล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้ยกายหงิดหัวเออไม่ไหวแล้วปวดหัว
มอไซค์มันแรงจังวะ
ไปวะ
เฮ้ย ผ่านไงวะไอ้ตรงเนี้ย
แล้วตรงนี้ผ่านไงอะ
เอ้ยอย่าเอาไอ้แจ๊สด่าน26ไม่เอาส่งเลยวะ
มันไปไม่ถึงอะ
แจว แจวกระโดดผ่านมีด
ผ่านมีดเหรอ
แล้วแจวมา
ผ่านมีดเหรอขาหน้า checkpoint ไปดิขาหน้า checkpoint ไปดิไอ้แจว
เชี่ยหงุดหงิดไว้ มันเท่าไหร่วะ อ๋อตายอีกแล้ว
300 Robux อ่ะมึงก็กดแบบปลาใส่กูอ่ะ
โอ้ยกดทีหมดตัวเลยสัตว์มาแล้ว มาที่กู skill
โอ้ยกายจะถึงอยู่แล้ว
โอ้จะผ่านอยู่แล้ว
play ชนะเว้ย skill play น็อก everything
ไม่ผ่านอยู่แล้ว
skill play
ไอ้ว่ะไอ้สามคน
มา
นิดเดียว
ล่างตามมาทันหรือเปล่าน้อง
เนี่ย
โอ้นิดเดียว
เหี้ยแม่งยากอยู่วะ
Checkpoint อยู่ข้างหน้าครับทุกคนและ JR ก็กำลังเกิดรัวๆ
เฮ้ย จะแม่ง
โอ้
วันนี้กูก็ไม่ผ่านหรอกไอ้เพชรเราแม่งอยู่กันตรงนี้แหละ
โอ
ว่าพี่เพช้รแม่งเอ้ย
ดู เพื่อนๆผมดีเป็นไรกันเนี่ยมาหน่อยอันนี้ผมรอนะผมรอนะผมรอเพื่อนนะ
ค่อยๆกระโดดโอ้
เนี่ยไม่ถึงเพชร
อุ้ยสชายอยู่ข้างหน้าแล้วอะเอางี้ผมไม่อยากให้เกมจบผมรอเพื่อนแล้วกันมาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นโดดช้าๆโดดช้าๆ
น่าจะมึงต้องไปแบบเร็วๆอ่ะ
เออซิกแซก
มันต้อง ว่าแบบ
ไอ้เชี่ยแม่งหงุดหงิดสัตว์เลยว่ะ
ไม่รอละขออนุญาตจบเงินแสนเลยแล้วกันนะ
พี่พวกพี่ได้ยินไหมน่ะขออนุญาตจบเงินแสนพี่ได้ยินไหมน่ะ
มันเลยเว้ยพี่เพชร
ขออนุญาตจบเงินแสนนี่ไงรู้สึกยังไงขออนุญาตจบเงินแสนละรู้สึกยังไง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เจ้ามันสู้มือเจ้ามันสู้มือมันกดคิวอาร์สู้กูไอ้สัส
รู้สึกยังไง ไม่พี่ช่วยผมคิวอก่อนช่วยผมฆ่าพี่กายก่อน
กูเองจ้าพอกระหิดจะถึงแล้วบอกกู
ไม่ถึงนะพี่เพชร
เดี๋ยวแบ่งให้ฮะไอแบ่งให้50,000ไปเฮป
ฟู เฮป
แล้วกูแซงเอาไอ้เหี้ย
เย้ถึงแล้วเว้ย
เอ้ยทำไมพี่
ไปก่อนเลย
เพชรไปด่าน30หรอวะ
กูโหดไงกูโหดไง
ด้วยความได้เปรียบของมอไซค์ครับเราจะต้องชาร์จ นี่อะ
แต่กูมาแล้วกูถึงแล้วเงินแสนอยู่ข้างหน้า
มาดิ
ก็มาดิ
เฮ้ย
ก็มาดิก็มาดิบล็อกหายนะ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 
ฟักทอง ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาใส่อะก็มาใส่อะ
บล็อกหายนะบล็อกหายนะอ่ะก็มาดิก็มาดิอ่ะได้
ก็มาใส่อะก็มาใส่อะ ก็มาใส่อะ
เล่นได้เล่นได้เล่นมอไซค์แบบ
ก็มาใส่อะ โอ้
กาก
ยนิดเดียวเอง
เฮ้ย เฮฟ เฮฟ
กูไปไงแล้วกูไปไงไม่มีใครหยุดกูได้ไม่มีใครหยุด
มีกูเองกูเองกูเอง
โอ้จะถึงแล้ว
มันมีไอ้เชื่อมันมีใครหยุดกูได้
เฮ้ยไกหงิดแม่งเล่นเยอะ
กูเองกูเองหยุดมึงอ่ะ
ไอ้จักรยานก็ตามมานะแต่โอ้ยกูโดนฟักทองอย่างเดียวเลยเว้ย
เอาเฮ้ยไอพวกเด็กแว้นอยู่ไหนหมดอ่ะเฮ้ยพวกเด็กแว้นพวกเด็กแว้น
โอ้ยจะตาย
อยู่ดีเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยไม่บังก่อนน้องไม่บังของกูจะถึงแล้วนะเอาไปได้เงินแสนอ่ะเอาไปได้เงินแสนนะเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วนะ
กูอยู่ข้างหลังพวกมึงไงเห็นไหมกูเห็นข้างหลังอยู่พวกมึง
อุ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วว่ะมาเร็ว
ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าอะไรพี่ของผมเว้ยว้าวกับหัว
ใช่แล้วน้องอุ้ยอยู่อุ้ยจ้าอุ้ย
ไอ้หยิบมามันเป็นพี่เป็นอะไรวะพี่เหงาปะวะพี่ไอ้เหี้ยพี่เหงาโอ้ถึงเส้นชัยแล้ว
คิวอะไรนักหนาวไอ้กายหงิด
เฮ้ยมึงดูดินี่ครับคนที่ได้รับ100,000 บาทในวันนี้คือกายหงิดหงิดหงิด
ตัวผมนี่อันนี้ในจอผมมันเป็นตัวผมเนี่ย
ที่3มาแล้วครับผมกันจังครับ
เย้จักรยานมาแล้วมุ้งเมงจักรยานมุ้งเมงมาแล้ว
อย่าพูดถึงเวลา
เย้ยาวมีคนที่4ครับผมและไอ้แจ๊บยังอยู่ไหน
เฮ้ยแม่งเลิกหวังตั้งแต่ด่านที่26แล้วไงหัวร้อนชิบหาย
เอาเล่าแก้ตัวไหมแบบห้ามใช้ QR ห้ามใช้ QR เอาไหมเอาไหม
เอ้าอย่างนั้นผมได้เลย
โอ้ก็สวยดิ
ทุกคนต้อง
การันตีเลย
แต่ต้องใช้อะถึงนานแล้ว
back to basic หมดนะจักรยานล้วนห้ามใช้ปืนห้ามใช้สปริงเมื่อกี้เราเกรียนทีมงานนะครับรอบนี้เราจะเล่นกันแบบจริงจังแต่เงินรางวัลจะเหลือแค่10,000 เดียวนะครับเพราะคุณพลาดก้อนแรกไปแล้ว10,000จะเป็นก้อนปลอบใจในรอบที่2
ไอ้เชี่ยมีก็รอบใจไปเว้ย
เหลือ 10% อ่ะจะเอาไหม
มีจะเสียเปรียบนะ
เอา
10,000ก็เอาวะ
ห้ามใช้ทุกอย่างวัด skill play ล้วนๆใครถึงคนแรกรับไปเลย10,000 บาทปลอบใจครับทีมงานแต่กูว่าไม่น่าได้ปลอบหรอกไอ้กูเนี่ยชนะไอ้พวก
หัวร้อนว่ะ
หัวร้อน
พี่ดูจักรยานผม นี่ไง
ไม่ไหวแล้ว
แบบนี้ได้ไหม
เฮ้ยมึงโอ้ไอ้แจ๊บก่อนดีเฮ้ย
ไอ้แจ๊บซึมไอ้แจ๊บหลุดไปแล้วไอ้
reset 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 ลืมทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น
พี่แจ๊บ10,000ก็ยังดีพี่10,000ก็ได
แม่ง้มันหงุดหงิดจริงนะเว้ยจ้ามึงแม่ง
อย่างน้อยพี่ก็เห็นเทเลอร์สวิฟแบบไอ้อย่างน้อยพี่ไปดูเทเลอร์สวิฟในโรงหนังอะไรแล้วกันนะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมกด spacebar กระโดดด้วยเผื่อใครแอบใส่ของ
สมาธิสมาธิสมา
โอ้โหไม่มี
โอเ
ธิ
ไม่มี
ค
มีสมาธิ
โอเค
หนึ่ ง สอง
เอาไอ้แจ๊บ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเยี่ยตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยพอ มันเป็นมอเตอร์ไซค์มันแรงพอเปลี่ยนเป็นจักรยานแล้วมันช้ามันไม่ค่อยชินเลย
ไอ้กูหล่อลื่นกูหล่อ
มันไม่จริง
ไปครับกายอินน้ำโดครับทุกคนรอบนี้ไอ้ติดได้ไงวะ
ลื่น
เทป
เพื่อเงินหมื่นเพื่อเงินหมื่น
ไอ้กูไม่ถึง
โอ้
เอ้ยทำอะไรกันอ่ะหล่นกันหมดหล่นกันหมดไม่มีคิวอนะครับฟูนี่ครับกายหงิดผิวจัดครับทุกคน
เทป
เสือภูเขาเก่า
โอ้ยเหี้ยตายโอ้ไอ้ยากจังวะไม่หงุดหงิดว่ะ
อะไรแจ๊บเล่นใจเย็นเหรอน้อง
ต้องใจเย็น เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้ อี นิดเดียว นิดเดียว
ไปครับไปครับ
ไอ้ลองพี่ลองพี่ไกลกิน
ไกลไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับนำโด่งที่หนึ่งครับ
ไม่กลัวมีดเลยเหรอ
ตามมาดิครับกลัวทำไมอะครับโดนเฉาะมาหลายรอบเนี่ยโอ้ผิวมากผิวมาก
เฮ้ยตามลายไกลกินตามลายไกลกินตามลายไกลกิน
ไป stage 9ครับผม ไหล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 อย่าเพิ่งตกไอ้ชุบจ้าจ้าจ้า โอเค ตามมาดิยาวเอาไหมเนี่ยมือนึงเนี่ยเอาไหมเนี่ยเฮ้ยเอาไหมถึงไหมโอเคเพื่อนๆทีมงานผมไม่พูดอะไรเลยทุกคนเอาจริงกันเกิน
คือ
โอ้ยเหี้ยเริ่มใหม่แก
ไม่มี QR อ่ะกูทรงดี
ตาย ไอ้เหี้ยกูหลอดเลือดตลอดเลยอ่ะ
กูไปแล้วจ้า
ไปครับไปครับทุกคนโดดครับถึงครับปึ๊บปั๊บแล้วก็โดดต่อโคตรผิวแล้วไหล
อ๋อ
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊เอาไปจักรยานอยู่ที่โลเลยวันไม่เก่งเหมือนตอนขี่มอเตอร์ไซค์เลยดีกว่าเฮ้ยน้อง
ไอ้เหี้ยมัน โอ้เกินมันไม่ชินนะโอ
ไอ้จ้า เอฟดูนี่
้ย โอ้
เอฟดูนี่ว่าจ้า
ยจะตายรัวๆเลยสัตว์
อาจารย์เอฟดูเว้ยทุกคนดูดิวู้ วู้14แล้วเว้ยตามมาเด้น้องเอาไม่ได้ 10,000 บาทเนี่ยเอาไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเอาตาย
เจ็บ แต่ ไม่เคยได้ยินเสียงคนไทยคนไหนแล้วหงุดหงิดเท่าตอนนี้เลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ฮับฟูไปแล้วครับผม
โอ้ ยจะตายอีกแล้ว
ตอนนี้ก็หยิบไหลแล้วครับไหลแล้วครับอู้แล้วก็หยิบไปแรงไปแรงไปแรงมากไป
แสงแสง เฮ้ยกูลื่นอีกแล้ว
ปักเลย
นี่ไงอยากคิดเลย
ไปครับทุกคน หยิบผิวจัดผิวจัดหยิบผิวจัดแล้วก็หยิบไปด่าน17แล้วครับผมนะฮะที่เพื่อนๆกำลังแบบ
ไอ้เหี้ยระวังดิ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยืน โอเคไอ้หยิบยังไปต่อไอ้หยิบยังไปต่อเพื่อนยืนอยู่ไอ้หยิบก็ยังคงลำปุ๊บปุ๊บเปิดดิโอเคมุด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 
โอ้
กูเป็นมอเตอร์ไซค์กูโคตรฉิวเลยตรงเนี้ย
ใจเย็นดีกว่านั่นไปก่อน อุ้ยมีคนตามมาแล้วอุ้ย JR มาแล้วเข้ามาพร้อมกับอารมณ์โมโห กด QR ให้ JR อารมณ์ดีหน่อยดีไหมนะ
ถ้า QR คือได้มีเลยแหละได้มีเลยแหละคืนเนี้ย
ของจริงอะถ้า QR อะ
ทันปะผมว่าทันทุกคนโอเคทัน ฟึบปั๊บไปครับขึ้นปืนใหญ่แล้วครับผมด่าน21แล้วบึ๊ก
โอ้ย มาเว้ยแล้วกูตามมา
เฮ้ยรอก่อนดิ
22 แล้ว
ติดๆเว้ย
พออยู่ที่ด่านนี้แล้วทำให้ผมนึกถึงตอน QR เลยว่ะทุกคน ไปครับไปครับไปครับ
รอบนี้พี่ไม่มีพี่ก็อาจจะหนาวหน่อยนะคิดว่า
แต่ช่วยดูอันดับได้ไหมครับตามอยู่ 2-3 ด่านอย่ามาแอคไอ้น้องเนี่ยแล้วพี่ไหลอ่ะแล้วพี่ไหลอ่ะพี่แบบไม่ตายแล้วไงน้องพี่แบบไม่ตายแล้วไงน้อง
เย้ เฮ้ยทำไมพี่ผ่านแบบนี้เลยจังวะ
พี่ไหลอ่ะพี่ไหลอ่ะพี่ไหลอ่ะแบบโปรเพลเยอร์อ่ะพี่ไหลอ่ะพี่ไหลอ่ะไอ้น้องพี่ไม่มีอะไรหยุดพี่ได้แล้วพี่ลำยาวพี่ลำ
เฮ้ย
เอ้ยตายโง่เลยสัตว์อะไรอย่าไหล
อย่าพูดมากผมหน้า
หูด่าน20หยุดพูดแล้วปั่นจักรยานก่อนไหมอ่ะฮับฟู
เอาผมหลับตาเล่นครับผมหลับตาเล่นอยู่ครับ
อู้หลับตาเหรอจริงเหรอขอดูในกล้องหน่อยนะ
ครับ
อยากมีโกหกไหมครับทุกคนหลับตาจริง
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ดีผมก็มาเจอเพื่อน
ไอ้ด่านเนี้ยที่เราตายกันอะ
26 แล้ว 26แล้ว
เอ้ยเหมือนเดจาวูเลยว่ะมาเจอกันหน้าพร้อมตาด่านเนี้ย
ๆโอ้ยเหี้ยไอ้สัส
เจอกันด่านนี้
เฮ้ยด่านนี้ยากด่านนี้ยากด่านนี้ยากทุกคนอ๋อและห้ามใช้ของด้วยรอบนี้รอบนี้ยากจริง
ไม่ยากหรอกเฮีย
แล้วผมทีเดียวผ่านไงไอ้ด่านนี้เพื่อนๆมันร้องผมทีเดียวผ่านไง GG
ไหนวะเฮ้ยด่าน26
GG เลยน้องๆ GG เลยกูทีเดียวผ่าน
ไปไงอ่ะไปตรงกลางเหรอ
ของผมเล่นมาแล้วรอบนึงผมก็ช้ำแล้วไงไม่ใช่หรอก
เฮ้ยบอกพี่หน่อยดินะไปตรงกลางเหรอ
ผมไม่มีหยุดอะผมไม่ไปเลยอะวิ่งไปเลยเมื่อกี้เฮ้ยมีการเม้มปากทีเนี่ยด่านเขาขยับแต่ว่าเขาไม่พูดอะไรเลยอะ
เฮียโดนเฮียฟักทองตีไอ้สัส
เป็นปากอยู่
<laughs> เขาไม่พูดอะไรเลยแต่ถ้าผมเป็นพี่ผมวางเมาเลยเว้ยคือพี่ดูด่านผมพี่ดูด่านผมก่อนพี่ดูด่านผมก่อนปึ๊บแล้วกายหงิดไหลไงกายหงิดไหลอะ
เฮ้ย
แม่ง
ไหลอะไม่หยุดมีดกี่โต้งเอากายหงิดไม่อยู่แล้วผม31แล้วผม31ยังไงครับทีม
ไม่ลื่นไม่เลยแม่งกูก็เหยียบเส้นแดง
เฮ้ยลองดูด
ไอิ โอเคสวยทุกคนครับผมขอยืมสิ่งที่เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์หน่อยครับอยู่ไหนกันอะโอ๊ยมองไม่เห็นเลยทุกคนผมมองไม่เห็นใครเลย
พูดปากดิใช้สมาธิอยู่
ได้ยินเสียงแล้วหงุดหงิดว่ะ
เหี้ยมากไอ้สัส ค่อยๆไปแจ๊บค่อยๆไปกูบอกแล้วค่อยๆไปเฮียโอเคกูก็โดนคู่ไง
แบบนี้มันมันกว่าที่คิดด้วยเนาะ
โอ้ ยเฮียมันยากแต่ว่าแม่งไม่มันแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยไหลไปหน่อยโอ้ยชืบโอเคข้างหลังยังไม่มีใครตามมาโดดต่อทุกคน
อยากใช้ปืนเลเซอร์มากเลยเฮีย
โดดต่อ โดดต่อ ผมพอไม่ต้องมานั่งกด QR แล้วคือผมไปไวมากเลยนะพอตอนกด QR แบบมันต้องรอซื้อปึ๊บปั๊บดูดิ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 โปจริงตายโง่เกิน
แจ๊บ
ยามเม้มปากทำไมจ๊ะ
เฮียโคตรยากอ่ะ
<laughs> ทุกคนติดอยู่ด่านที่บอกเว้ยเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อน
ไปอย่างนี้แล้วเฮียไปง่ายแล้วไอ้สัตว์
เอ้า
ยา
ไอ้เชี่ยจ้ามึงไปได้ไงอ่ะ
ฮู ยาฮูเอ้าจะไปได้ไงวะ
ไปได้พี่
ไอ้จามันทำอะไรบ้างวะทุกคนเมื่อกี้มันแอบเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยผมโดดข้ามไปเลยเอ้ยทำไมกูไม่เห็นพี่ไก่วะ
<laughs> มึงดู stage กูดิ36ไอ้เนาะหรือผมควรมีรางวัลปลอบใจที่2
ได้
เฮ้ย
5,000 5,000 5,000
เอา
20 wallet อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้พี่เพชรผ่านได้ไงวะ
กูกด skip ไปสับ
กูว่าแล้ว
โอ้ย
แม่งเอ้ย
นี่ด้วยไอ้เหี้ยเป็นมอไซค์มันบินผ่านไปแล้วเนี่ย
อ๋อถึงว่าตายให้แล้วแบบผ่านกันไวมอไซค์บินผ่านได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
มาดิ
เฮ้ยเอาว่ามีการผ่านด่านที่6แล้ว
โอ้
ลื่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยครับนี่ครับ สติหลุดกันไปแล้ว
พี่เคยเห็นแบบคนปกติที่อยู่ดีๆเขาแบบเป็นบ้าปะผมรู้แล้วเว้ยว่าแม่งเกิดขึ้นจากอะไรว่าความเครียดมันสามารถทำแบบทำอะไรขนาดนั้นได้เลยนะ
ไอ้แจ๊บมันเครียดจนมันบ้าไปแล้วอ่ะ
แจ๊บมึงทำอะไรเนี่ย
จ้าเรามีโอกาสอยู่จ้าเราใจเย็นใจเย็น
หันไปดูจาดิสองด่านนั่นไงฉันจะแบบทุกคนแบบไม่พูดเลยนะเล่นแบบซูเปอร์เมมอ่ะเล่นแบบ
ไอ้เหี้ยตายเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ซูเปอร์เมมอ่ะ
มึงจะเลยทำไมวะ
แม่งมันเลยอ่ะพี่เพชรใช่ป่ะ
ทุกคนครับ ผมแนะนำครับว่า
หุบปาก
<laughs> ให้ปล่อยเมาส์ได้แล้วครับฟูมันจบแล้ว รอบปลอบใจรอบแก้ตัว 10,000 บาทก็ยังไม่มีใครได้ครับ
เชียอะไรอ่ะ
ขอเช็คเลยขอข้ามไปด่าน36อ่ะ ด่าน26เนี่ย
ว่าฟุกไอ้เหี้ยพวกไปได้แม่งฟุกโดนขอบแล้วก็ไปพอดีเว้ยจริงไอ้เหี้ย
ร้องจัดร้องจัด
ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังร้องและกำลังหัวร้อน
เนี่ยกูหาแล้วกูหาแล้ว
ไอ้เหี้ยฟุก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 
เหี้ยอะไรกูต้องเต็ม
เรามาปั่นจักรยานเล่นกันตรงนี้ดีกว่าทุกคน
รอบแรกที่กูผ่านกูก็จำไม่ได้แล้ว
นี่มันไปตรงนี้เว้ย
วิตรงนี้แบบที่เล่นท่าเยอะมากทุกคน
เดี๋ยวมึงฟิวหลุดไปแล้วใช่ไหมกูรู้ มึง AFK ไปแล้วอ่ะ
ผมไม่อยากเล่นแล้ว
มันต้องโดดไปอันด้านข้างว่ะ
เอเจอาร์กูชวนมึงเล่น Roblox map อะไรมึงร้องไม่อยากเล่นทุกทีเลย คนชวนมันน้อยเนื้อต่ำใจนะเว้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนที่สองมีรางวัลปลอบใจ
ไม่ทันแล้ว
กูเองจ้า
ออกเกมไปแล้ว
คิวขาดไปเลยกูเอง
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้ว
เปิดกันแรก อะไร วะ เป็นที่อะไรหลุดไปแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ที่สองมาแล้วครับผม ยินดีกับ JR ด้วยนะครับที่ได้รางวัลปลอบใจแซงพี่กันได้ในตอนท้าย
พี่กายดู
ดูอยู่ เย้เย้ เลยไปที่สองครับผมรางวัลปลอบใจ 20 True Wallet ส่งเบอร์มาได้เลยครับผม
คุ้มไม่ได้ไอ้เหี้ย
แต่เห็นแก่ที่ทีมงานของเราหลุดโลกไปแล้วนะครับทุกคนใครเติม Robux ไว้เท่าไหร่ส่งบิลมาแล้วเบิกได้หลังไมค์ครับ
อย่างน้อยกูไม่ขาดทุนวะ
ขอบคุณมากที่เราชมกันมาถึงตรงนี้ครับ และยินดีกับที่โรด้วยนะครับสแจม
ไอ้เหี้ยจริงจังสุดไปอะ
ที่ชวนมาทำคลิป Roblox ไปแจกเงินแสนอีกอะมึงคิดไว้เลยว่ามึงเจออะไรแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยเอาจริงแบบเก่งไงเอาจริงจัด
เกมนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มี QR เลย ผมเสียเงินค่าแกล้งเพื่อนไปประมาณ10,000 Robux เลยนะทุกคน
ดูก่อน
มันทำอะไรกันวะ โอเค เจอกันทุกคนขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์ติดตามและกดกระดิ่งแล้วก็ channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่
กระโดดอย่างเหี้ย
มันทำอะไรกันวะ
นี่พี่เพชรดู3 2 1
เงินค่าแกล้งเพื่อนไปประมาณ10,000 Robux
กระโดดอย่างเหี้ย
พี่แจ๊ค
ครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์ติดตาม
พี่แจ๊คตามมาพี่แจ๊คตามมา
ยาวอ่ะเหี้ยกระโดดโคตรสูง